สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยมาเยี่ยมคุณก๊อฟนะคะ ที่กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เป็นผู้ป่วยที่ใช้เอโดซีของเรานะคะ ตอนนี้อาการของพี่ดีขึ้นนะคะ ก็อยากให้พี่ๆที่ยังลังเลหรือยังไม่เปิดใจลองใช้เอโดซีเป็นทางเลือกนะคะ
ได้เกิดอุบัติเหตุโดนรถชนมา ติดเตียงอยู่ประมาณ หนึ่งปีเต็มๆ แต่ก่อนติดเตียงนี่คือผมอยู่ห้อง ไอ ซี ยู มาประมาณเกือบหกเดือน ในระหว่างที่ผมอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ก็มีภาวะแทรกซ้อนมีทั้ง ไตวายเฉียบพลันติดเชื้อในกระแสเลือด รักษาจนสิ้นสุดการรักษา ก็กลับไปที่บ้าน ติดเตียงอยู่ที่บ้าน ประมาณหนึ่งปี แล้วผมก็เพิ่งมาเจอเอโดซีนะครับ ก็กินอยู่ ราวๆ ประมาณหกเดือน ร่างกายจากนอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็เริ่มมีแรง เริ่มลุกนั่งได้ จนทุกวันนี้สามารถใช้กลับมาใช้ชีวิต ได้โดยในแบบ ในแบบของผมแค่พอได้กลับมากินอ่ะ มันไม่ต้องไประแวงเรื่องโรคประจำตัวเรื่อง เบาหวานไขมันความดันอะไรคือไม่จำเป็นเพราะว่า อันเนี้ยมัน น่าจะเป็นอันเนี้ยเพราะมันคุมได้หมดเลย ทุกวันนี้ผมก็ใช้ชีวิตได้ ในแบบที่ผมเป็น มั่นใจครับผมถึงได้แนะนำให้เพื่อน รอบข้างๆบ้านกิน คุณหมออ๋อนี่ผมให้คุณหมอดูครับคุณหมอบอกว่าเขาไม่รู้ว่าทำไมผมดีขึ้นเพราะตอนที่ผมกลับจะขอเขากลับมาอยู่โรงพยาบาลเขาบอกว่า
อืม
ก็เหมือนว่าขอเขากลับมาตายที่บ้านนะครับ
อืม
แล้วทีนี้สามเดือนหมอนัดกลับไปหมอเขาก็แปลกใจว่าทำไมผมดีขึ้นผมก็เลยเอาให้เขาดู เขาบอกว่ามันดีมากครับ